ต้อง test หน้ากล้อง
ครับผม
ดนตรีมา
บริษัทเดลสารฟิล์มภูมิใจเสนอ
โยโกะ
ผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะ
เฮ้ย
ใครจะแตะ
ใครจะแตะ
คนดีๆเขาไม่หัวงอกหรอก นอกจากคนอับปี คนคนนี้เคยยุ่งกับเมียบนทางด่วนกี่ทีนะ
สองทีโอ้ย
แม้แต่ในโอ่งเขาก็ไม่เว้นเขาเคยยุ่งกับเมียในโอ่งกี่ที
สามที
แต่ว่าตอนนี้เมียเขาไม่อยู่เมียเขาไปเป็น
กะลี